สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวธาตุไฟ ธาตุไฟมีราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู ประจำวันที่ สิบหกถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับการอ่านดวงอ่านไพ่วันนี้เป็นการอ่านแบบ general reading เป็นการอ่านดวงวงกว้างไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร ดังนั้นเรื่องราวอาจจะไม่ได้ตรงกับคุณทั้งหมด ขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิง แล้วก็ขอต้อนรับเพื่อนๆคนใหม่ๆที่แวะเวียนมาช่องนี้ถ้าชอบการอ่านดวงอ่านไพ่สไตล์นี้อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันนะคะ เริ่มต้นเรามาดูที่ชาวธาตุไฟคนมีแฟนครึ่งหลังกุมภาพันธ์นี้จะเป็นเช่นไรมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ขอเช็คพลังงานก่อนนะคะว่าที่ผ่านมาชาวธาตุไฟคนมีแฟนเป็นยังไงบ้าง ภาระความรับผิดชอบหนักมากๆนะคะ หรือเรื่องราวระหว่างเราทั้งคู่มันหนักมันเหนื่อยมาตลอด แต่ก็ยังพร้อมที่จะไปด้วยกัน มีการหึงหวงกัน เก็บกอดกัน มีช่วงจังหวะที่ปรับความเข้าใจฮิวใจกัน หรืออยู่ภายใต้บรรยากาศที่โรแมนติก หรืออาจจะมีบางช่วงเวลาที่เราทั้งสองคนเนี่ยได้ห่างไกลกัน หรือถอยห่างจากกันเพื่อไปฮิวใจของแต่ละฝ่าย แต่ยังมีการแอบสืบแอบส่องกันอยู่เสมอนะคะ หรือความสัมพันธ์นี้อาจจะด้วยหน้าที่การงานน่ะ เลยทำให้พวกเราห่างกัน แต่ก็แวะกลับมา เจอกันบ้าง อย่างเช่นบางคนอาจจะไปทำงานที่อื่น จันทร์ถึงศุกร์พอเสาร์อาทิตย์ก็ถึงจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันนะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นเดือนเป็นปีก็ได้ถึงจะได้กลับมาอยู่ด้วยกัน สำหรับบางคนอาจจะดีลกับชาวราศีกุมลัคนากุม หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะ อ่ะทีนี้มาดูนะคะว่าตอนนี้แฟนของชาวธาตุไฟรู้สึกกับชาวธาตุไฟว่ายังไงบ้าง คุณห่างหายไปนะคะ แล้วก็ช่วงจังหวะนี้คุณอาจจะขาดแคลนเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองนะคะ หรือความสัมพันธ์ของเราทั้งสองคนนะมันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ขาดการเหลียวแลกันและกันนะเป็นช่วงจังหวะที่ทิ้งห่างกัน ต่างฝ่ายต่างถอยไปฮีลใจกันและกัน รอวันกลับมาเคลียร์กลับมาคุยกัน คุณเป็นดังภาพวาดของเขา ภาพฝันของเขานะคะ เป็นคนที่ฮีลใจเขาได้ดีที่สุด คุณอาจจะถอยห่างจากเขาก็ได้นะ หรือว่าตัวคุณเนี่ยเงียบไป แต่มันมี The Emperor คุณเป็นคนที่มีพลังงานที่มีอำนาจนะคะ เป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีความสามารถ มีความอดทน จริงๆ The Star มันหมายถึงความสวยงาม อย่างที่บอกอาจจะเป็นภาพฝัน ภาพวาดที่เขาโหยหา อยากพบเจอคุณ คุณอาจจะเป็นคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์ หรือว่ามีตำแหน่งหน้าที่มีผู้คนเกรงอกเกรงใจ คุณอาจจะพูดภาษาต่างประเทศได้ด้วยนะคะ หรือว่าทำงานเกี่ยวกับองค์กรใหญ่ๆ ราชการ หรือว่าทำบริษัทใหญ่ๆ หรือเกี่ยวข้องกับต่างประเทศได้ด้วย คุณอาจจะเป็นศิลปินได้ด้วยเช่นกันนะคะ แต่มันมีตัวเนี้ย The Hierophant ไพ่ใบนี้หมายถึงคุณเป็นผู้ใหญ่ คุณสนใจเกี่ยวกับเรื่องของธรรมะ หรือว่าคุณมีองค์ความรู้แน่นๆมากๆนะคะ แล้วก็มีจิตใจที่บริสุทธิ์ คอยช่วยเหลือให้คำปรึกษาเขาเสมอ มีแนวโน้มนะว่าธาตุไฟอาจจะอายุมากกว่าแฟนของชาวธาตุไฟก็เป็นไปได้นะคะ ก็มีความนิ่งนะ อ่า แล้วก็ในความสัมพันธ์ของพวกเราอ่ะ มันจะมีช่วงจังหวะที่หวานก็หวานสุดๆ แต่บทที่มันไม่ได้หวานชื่นเหมือน ความรักแรกๆ แต่ก็ จะเป็นความรักที่คอย support กันและกัน เป็นผู้ใหญ่อะ สำหรับบางคนอาจจะดีลกับชาวราศีกุมลัคนากุม ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภก็เป็นไปได้ แม่หมอขออภัยในเสียงด้วยนะคะ พอดีเพิ่งฝืนไข้นะ อาจจะเสียงมันยังไม่เต็มร้อยนะคะ ต้องขออภัยด้วย อ่ะต่อมา มาดูนะคะว่าครึ่งหลังนี้เขาจะ action อะไรกับชาวธาตุไฟ แฟนชาวธาตุไฟนะคะ ห้าไม้เจ็ดไม้ Death Karma Karma คือ Judgment นะคะ โอเค ครึ่งหลังนี้ต้องใจเย็นๆให้มากๆนะคะ มีแนวโน้มว่าฝั่งเขาว่าจะใจร้อน บางทีเขางานยุ่งหรือเขามีปัญหาอะไรส่วนตัวของเขานะ เกี่ยวกับเรื่องของการงานการใช้ชีวิตหรือว่าเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆ เขาอาจจะเอาพลังงานหงุดหงิด พลังงานว้าวุ่นเหล่านั้นนะคะ มาหาเรื่องทะเลาะกับคุณได้ ห้าไม้เนี่ยต้องระวัง ระมัดระวังการที่เขาเข้ามาแล้วหงุดหงิดแล้วมาหาเรื่องคุณนะคะ แล้วก็ช่วงจังหวะนี้ พอทะเลาะเสร็จแล้วยังไงนะคะ ก็พยายามที่จะแก้ไข พยายามที่จะ ทำยังไงก็ได้ ให้มันดีขึ้นนะคะ แต่มันเหมือน อาจจะหงุดหงิดอะไรหรือเปล่านะคะ มีแนวโน้มว่าน่าจะยุ่งเกี่ยวกับงานมากๆ แล้วแบบหงุดหงิด แล้วพาลอันธพาลนะคะให้ระวังการทะเลาะกันมีปากเสียงกันและกัน แล้วก็ช่วงจังหวะนี้นิ่งได้เป็นนิ่งนะ เพราะทางนั้นแรงมากๆนะคะ คามามันอาจจะเป็นช่วงวิบากกรรมของพวกเราที่ ได้ค้นพบก็ได้นะคะ หรือว่า มันเป็นช่วงที่ยากลำบากเนาะในช่วงจังหวะนี้ แต่ถ้าเราผ่านพ้นไปได้เนี่ย ความรักของเราจะถูกยกระดับขึ้น จะตื่นรู้มากยิ่งขึ้น เพราะว่าผลพวงบางอย่างนะมันมาจากอดีตชาตินะคะ ที่ตามมาที่เข้ามา challenge ความรักของ คุณทั้งสองคน ว่าจะสามารถผ่านไปได้ไหม สำหรับบางคนอาจจะดีลกับชาวต่างชาติต่างภาษาพ่อม่ายแม่ม่าย หรืออาจจะเป็นราศีพิจิกลัคนาพิจิกก็เป็นไปได้ค่ะ หรือความรักของเราเนี่ยรักๆเลิกๆกันมาตลอดนะคะ แล้วก็ปัญหานะมันเป็นปัญหาเดิมๆที่เราเคยทะเลาะกันแล้วก็ขุดขึ้นมาทะเลาะกันใหม่ อันนี้ต้องระวัง อ่ะต่อมามาดูบทสรุปความรักธาตุไฟคนมีแฟนนะคะ ครึ่งหลังกุมภาพันธ์นี้จะเป็นเช่นไร สี่ไม้ Page of Wands บางคนดีลกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คนที่อายุน้อยกว่า The Sun คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ หรือคนที่อายุน้อยกว่าได้ด้วย แล้วก็ห้าเหรียญ สำหรับความรักธาตุไฟคนมีแฟนถ้าคุณมีลูกเนี่ยมันหมายความว่าเราทั้งคู่อาจจะใช้จ่ายเงินเกี่ยวกับลูกหลานของเรานะคะอ่ะ หรือถ้าเรายังไม่มีลูก ก็อาจจะหมายถึงว่า ช่วงจังหวะนี้อาจจะเป็นช่วงจังหวะสร้างเนื้อสร้างตัว ของแต่ละคนก็ได้ ความรัก ของธาตุไฟเนี่ยธาตุไฟมีจิตใจที่มั่นคงนะคะ คิดถึงครอบครัวคิดถึงคู่รักอยู่เสมอ ในขณะที่คู่รักของเราอาจจะอายุน้อยกว่าหรือว่าโตไม่เท่าเรา อาจจะมีความคิดที่ยังเป็นเด็กอยู่นะคะ ยังอยากศึกษายังอยากโลดแล่นอยู่ หรือบางคนเนี่ยอาจจะเพิ่งคบหาดูใจกันเป็นแฟนนะคะ ดังนั้นความรักก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆศึกษากันและกันไปนะ ในตัวของ The Sun มันหมายถึงพลังงานหลายๆอย่างเนี่ยมันจะ คลี่คลาย มันจะดีขึ้น มันมีข่าวดีที่เข้ามา เรื่องบางเรื่องที่เราไม่เข้าใจกัน สามารถปรับความเข้าใจกันได้ หรือว่ามีการติดต่อเข้ามาพูดคุยกันพบเจอกัน บรรยากาศมันค่อนข้างดูดี บางทีความสุขเกี่ยวกับเรื่องของความรัก มันอาจจะดูเหมือนซอฟต์ๆเบาๆ แต่บางทีเนี่ยธาตุไฟมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานหรืออย่างอื่นก็ได้ ที่เข้ามาทดแทน มันก็เลยเป็นแสงพระอาทิตย์ที่สามารถที่จะบดบังความมืดที่อยู่ในใจได้ ในตัวของห้าเหรียญความรักของพวกเราเนี่ยอาจจะใช้เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง หรือว่าตัวเราเองอาจจะมีความเครียดเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองก็ได้ แล้วมันอาจจะพลอยทำให้คนไม่มั่นใจ หรือว่าดูถูกตัวเองได้นะคะ ดังนั้นช่วงจังหวะนี้ ต้องพยายามทำจิตใจให้เบิกบาน แล้วก็ใช้จ่ายเงินตามสมควรนะ ความรักปฏิเสธไม่ได้เลยว่ายังไงมันก็ต้องเกี่ยวกับเรื่องเงิน เพียงแต่ว่า เราอาจจะไม่ได้ขอเงินกันและกันใช้ แต่มันหมายถึงการก้าวเดินไปในแต่ละวันของทั้งสองฝ่ายนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูในส่วนของข้อความถ้าเขามีอะไรอยากบอกกับคุณเขาจะบอกว่าอย่างไรบ้าง บางครั้งเธอก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ดีพอสำหรับเธอ เรารู้สึกดีใจที่มีเธออยู่ในชีวิต ช่วงนี้เรายุ่งกับสิ่งรอบๆตัวและเหนื่อยมากจนไม่อยากที่จะทำอะไร เราเงียบไปเพราะเราไม่อยากทะเลาะกับเธอด้วยเรื่องไร้สาระ ทีนี้มาดูในส่วนของการนางฟ้านะคะ ความรักธาตุไฟ คนมีแฟน การนางฟ้ามีอะไรจะบอกจะแนะนำนะคะ ได้เป็นใบนี้ Playfulness ขอให้มีความสุข เจอกันก็มีแต่รอยยิ้ม พูดแต่เรื่องที่สนุกสนาน พูดที่เรื่องที่แต่เรื่องที่มีความสุข โฟกัสไปที่ความสุขเท่านั้น มันก็จะทำให้บรรยากาศของความรักของพวกคุณดูดีขึ้น อย่านึกถึงเรื่องขาดแคลนหรือในเรื่องที่เราต้องการ ฝ่ายเดียวมากจนเกินไป ให้คิดถึงภาพรวม ที่ทำยังไงที่จะทำให้เราทั้งสองคนมีความสุข ขอให้ธาตุไฟคนมีแฟนมีความสุขสมหวังในความรัก เดี๋ยวเรา move on ไปที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ move on มาที่ความรักธาตุไฟความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สิบหกถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้จะเป็นเช่นไรมาดูกันนะคะ ขอเช็คพลังงานก่อนว่าที่ผ่านมาธาตุไฟความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้าง มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน จริงๆแล้วตัวคุณเองก็มีเสน่ห์มากๆ มีคนเข้ามารักเข้ามาชอบนะคะ ความรู้สึกของคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ผูกพันกับใครก็ได้ คุยกันชิลๆเล่นๆ friendly อะไรแบบนี้ดูเป็นคนเจ้าสำราญดูเป็นคนที่มีความสุขมากๆ แต่จริงๆแล้วคนน่ะไม่รู้ว่าในใจของคุณลึกๆอะคุณแบกอะไรไว้มากมายเหลือเกินนะคะ ความหนักใจความทุกข์ใจหรือความเหนื่อยกับใครบางคนที่คุณทั้งรักทั้งหลงทั้งห่วงเขา บางทีคุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้มาเนิ่นนานก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็มีช่วงจังหวะเวลาที่ใครคนนั้นที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของคุณหายไปเงียบไป บางทีเขาอาจจะเป็นคน introvert ก็ได้ หรือคนนั้นมีแนวโน้มว่าอาจจะเป็นคนรักเก่าของคุณ ที่เลิกลากันไปห่างหายไป แต่เรายังแอบห่วงใยหรือเราทั้งสองคนยังมีการพูดคุยกันอยู่ สำหรับบางคนอาจจะดีลกับชาวราศีกันลัคนากัน หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ อ่าต่อมา มาดูนะคะว่าตอนนี้เขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับชาวธาตุไฟ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เขาเห็นว่าคุณเป็นยังไงนะ คุณเป็นคนที่เก่ง มีความเป็นผู้นำ มีเสน่ห์มากๆ เข้าสังคมเก่ง แล้วก็ทำงานเก่งนะคะ มีพลัง ทุกอย่างอยู่ที่คุณเนี่ย คุณเป็นคนรักที่ดี คุณเป็นใครบางคนที่เขาอยากให้เป็นคนรัก หรือคุณกับเขาอาจจะเคยเป็นคนรักกันมาก่อน คุณเป็นคนที่มีจิตใจที่เมตตา ห่วงใยทุกคนนะคะ คุณอาจจะเจ้าเนื้อสักหน่อยก็ได้ คุณอาจจะทำกับข้าวหรือทำขนมเก่งก็ได้ หรือบางทีคุณอาจจะเป็นคนที่หาซื้อของกินอะไรดีๆเนี่ย อันตรงไหนที่อร่อยเนี่ยคุณจะรู้ เป็นพลังงานแห่งความรัก เป็นพลังงานแห่งความสุข แต่คุณเองก็เป็นคนที่มีธงอยู่ในใจเหมือนกัน บางเรื่องคุณไม่ยอมที่จะรับฟังคนอื่นนะคะ แล้วก็คุณอาจจะเคยผ่านเรื่องราวความรักหรือการต่อสู้เกี่ยวกับชีวิตมามากมาย ชีวิตคุณเหนื่อยมากนะ แต่คุณก็ไม่ยอมแพ้ คุณก็ยังสู้อยู่ ทีนี้ในบางเรื่องก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าคุณไม่ได้ไว้ใจใครบางคนที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณสักเท่าไหร่ ถ้าคุณเปิดใจแล้ว คุณจะปักใจไว้ที่คนคนนั้นนานมากๆเลยนะคะ อ่า มั่นคงไม่เปลี่ยนแปลง แล้วมันมีพลังงานของความหึงหวงที่เข้ามาด้วย คุณอาจจะเป็นคนขี้หึงขี้หวงก็ได้นะ The Shadow Side นะคะ ก็คือ The Devil ตัวคุณเองอะ มีอะไรบางอย่างที่เขาค่อนข้างเกรงใจ เกรงกลัวก็ได้ คุณอาจจะมีด้านมืดอะไรบางอย่างของคุณ อาจจะเป็นในเรื่องของอารมณ์ร้าย อารมณ์ร้อนแรง อารมณ์หึงหวงเกินเบอร์ก็ได้ หรือตัวคุณเองนะอาจจะสวยเซ็กซี่ หน้าตาดีจนเขารู้สึกว่า คบกับคุณน่ะ เดี๋ยวก็ต้องมีคนน่ะเข้ามาแย่งชิงคุณไปแน่ๆเลย แล้วเขาก็อาจจะมองว่าคุณเจ้าชู้ก็ได้นะ สำหรับบางคน อาจจะดีลกับชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู คนที่เกิดวันศุกร์ กลุ่มธาตุลม มิถุนตุลกุม หรือถ้าใบนี้เป็น The Devil มันคือราศีมังกร ลัคนามังกรก็เป็นไปได้ค่ะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าครึ่งหลังนี้เขาจะ action อะไรกับชาวธาตุไฟ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับคุณ Queen of Wands เจ็ดไม้ The Star ราศีกุมลัคนากุมนะคะ แล้วก็ Justice ราศีตุลลัคนาตุล อันนี้กลุ่มธาตุไฟเมษสิงห์ธนูอาจจะเกี่ยวข้องกับคุณ สิ่งที่เขาจะ action ด้วย เราทั้งคู่อาจจะทำงานร่วมกัน หรือมีภารกิจหน้าที่อะไรที่จะต้องคุยกัน เขาจะพยายามหาเรื่องที่จะเข้ามาพูดคุยกับคุณ เข้าใกล้คุณ พยายามที่จะเอาชนะใจคุณให้ได้ หรือถ้าเขางานหนักมากๆต่างๆนานา เขาจะหาเวลาเพื่อที่จะมาคุยกับคุณบ้าง พบเจอกับคุณบ้างนะคะอ่ะ เพราะว่าบางทีตัวเขาเองงานยุ่งมากๆ การเข้าถึงคุณนะมันเป็นไปได้ยาก รวมถึงตัวคุณเองอาจจะมีผู้คนรายล้อมมากมาย การเข้าถึงคุณนะมันไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอนนะคะ แล้วก็ตัวเขาอาจจะจัดสรรเวลาหาเวลาว่างแทบไม่ได้ แต่เขาจะพยายามมาสถานการณ์ The Star คุณกับเขาจะได้ปรับความเข้าใจกัน บางเรื่องที่เราห่างหายกันไป ทิ้งห่างกันไป เพื่อให้เราค้นหาคำตอบในใจ ของทั้งสองฝ่ายว่าตกลงแล้วเรายังต้องการกันหรือไม่ สถานการณ์ของการพูดคุยกันพบเจอกัน มันมองถึงภาพความฝันความหวังที่เราอยากจะมีร่วมกันในอนาคต เราอาจจะอยู่ภายใต้ท่ามกลางบรรยากาศที่โรแมนติก หรือขณะที่เราพูดคุยกันนะมันทำให้เราทั้งสองคนพร่ำเพ้อ ไปถึงความรักที่เราอยากจะมีร่วมกันได้ในอนาคตนะคะ ในตัวของ Justice ตัวเขาเองจะพยายามทำหลายๆอย่างให้ชัดเจน แล้วก็ เขาจะพยายามพิสูจน์ตัวเองให้คุณได้รู้ถึงความจริงใจของเขาที่มีต่อคุณ ต่อมามาดูบทสรุปนะคะ บทสรุปความรักธาตุไฟคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ครึ่งหลังกุมภาพันธ์นี้จะเป็นเช่นไร เก้าถ้วย สองดาบค่ะ เก้าดาบ Temperance สำหรับบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีธนูลัคนาธนูได้ด้วยนะคะ ต่างชาติต่างภาษาคนไกล หรือเป็นช่วงจังหวะของ การเดินทางไปมาหาสู่ การเรียนรู้การการปรับจูนเข้าหากัน อ่ะ ยังไงนะคะ ใน ในช่วงครึ่งหลังนี้จะมีการติดต่อสื่อสารพูดคุยกันนะคะ แต่บางเรื่องมันยังคงจะต้องใช้เวลาค่อยๆปรับจูนกันไป ค่อยๆพูดคุยกันไป แล้วตัวเราเองอะอย่างที่บอกเราเป็นคนที่เจ้าเสน่ห์มากๆ มีคนรายล้อมมากมาย เอฟ ซี แฟนคลับเยอะแยะมากมาย ตัวเขาเองอะเดาใจไม่ถูกว่าตกลงคุณชอบเขาจริงหรือเปล่า เพราะว่าเขาเห็นผู้คนอะรายล้อมคุณไปหมดเลย เขามองว่าคุณเจ้าชู้ บางเรื่องสิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณนะ เขาเก็บไว้ในใจ เขาไม่ยอมพูดออกมา พอเขาพูดมันก็กลายเป็นอะไรที่ตรงกันข้ามนะคะ บางทีเขาเองก็ พูดอะไรที่ไม่ดีกับคุณ หรือแบบชวนชวนทะเลาะกับคุณ เพราะว่าเขาอาจจะมีอะไรที่อยู่ในใจแล้วไม่ยอมพูดกับคุณตรงๆ มันทำให้ความสัมพันธ์ในช่วงครึ่งหลังนี้ มันดูเป็นความสัมพันธ์ที่ป่วย เพราะว่ายังไม่ได้รับยาที่มันตรงโลกตรงใจของเราทั้งสองคน แต่คุณก็ให้โอกาส ให้เวลา เป็นการปรับปรุงปรับจูนเข้าหากันและกัน ช่วงจังหวะนี้มันเป็นช่วงจังหวะของการเรียนรู้ โอเค สำหรับบางคนอาจจะเป็นความรักที่มีระยะทางนะคะ ดังนั้นก็จะมีลักษณะของพ่อแง่แม่งอน การขาดช่วงกันไปบ้าง อ่ะ ต่อมา มาดูในส่วนของข้อความถ้าเขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณ เขาจะบอกว่าอย่างไร กลับมาเป็นเหมือนเดิมจะได้ไหม เราขอโทษที่เป็นคนในแบบที่เธอต้องการไม่ได้ บางครั้งเธอก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ดีพอสำหรับเธอ เราเปิดโอกาสให้ตัวเราเองได้เจอคนอื่นๆบ้าง เธอเองก็ควรจะเปิดโอกาสของเธอด้วยเช่นกัน ต่อมาการ์ดนางฟ้านะคะ ความรักธาตุไฟคนมี คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ครึ่งหลังนี้ จะเป็นยังไงนะคะ หรือมีอะไรจะแนะนำ หนึ่งใบ Express your love แสดงออกไปซึ่งความรักให้เขาได้รู้นะคะ บางทีความรักหรือความรู้สึกของเราก็ถูกเก็บกดไว้ลึกจนเกินไป อีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่ได้รู้ว่าเรารักชอบเขาหรือเปล่า เขามองว่าเราน่ะเป็นคนเจ้าชู้นะคะ หรือว่าเขามองว่าเราอาจจะไปมีใจให้คนอื่นมากมาย ตัวเขาเองอะสู้คนอื่นไม่ได้เลยนะคะ ดังนั้นช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงจังหวะที่คุณจำเป็นจะต้องพูด แล้วก็แสดงออกซึ่งความรักให้ความมั่นใจกับคนที่คุณสนใจจริงๆ กับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับคุณเนี่ย ให้เขาได้รู้ถึงความรักที่คุณมีให้กับเขา ขอให้ธาตุไฟคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีความสุขสมหวังในความรัก เดี๋ยวเรา move on ไปที่คนโสดค่ะ move on มาที่ความรักธาตุไฟคนโสด ครึ่งหลังกุมภาพันธ์นี้จะเป็นเช่นไรมาดูกันนะคะ ขอเช็คพลังงานก่อนว่าที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง คนโสดธาตุไฟอาจจะอยู่ใน สถานะ friend zone ก็เป็นไปได้ แล้วก็บางคนอาจจะยังคิดถึงคนเก่ารักเก่า ที่ผ่านพ้นไป หรือว่าเราอาจจะยังฝังใจเกี่ยวกับรักเก่านะคะ อาจจะรอคนเก่าหรือไม่ได้รอก็ได้ คุณอาจจะเคยผ่านความรักที่มันไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่ายังอยากเป็นโสดอยู่แบบนี้อยู่ สำหรับบางคนเนี่ยอาจจะมีคนส่งเมสเสจข้อความมาหรือพบรักโดยบังเอิญนะคะ อาจจะมีคนที่อายุมากกว่าเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณ หรือว่าเราอาจจะได้เจอใครบางคนที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจหน้าที่การงาน หรือใครบางคนที่เข้ามาสนใจคุณ มันมีแนวโน้มมากๆนะว่าชาวธาตุไฟนะต่อให้คุณโสด ต่อให้หัวใจคุณจะติดล็อกติดหล่มอยู่กับอะไรก็ตาม แต่มีคนที่เขาพยายามจะจีบคุณ อยากจะเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณนะคะ สำหรับบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีกัน ลัคนากัน หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้ ต่อมาเดี๋ยวมาดูนะคะว่า ครึ่งหลังนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างกับคนโสดธาตุไฟ บางคนอาจจะมีชาวธาตุน้ำเข้ามาเกี่ยวข้อง กรกฎพิจิกมีน ราศีธนูลัคนาธนูนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับคุณ ราศีกุมลัคนากุม อาจจะเกี่ยวข้องกับคุณนะ ในช่วงจังหวะของครึ่งหลังนี้นะคะธาตุไฟอ่อนไหวธาตุไฟดึงดูดเกี่ยวกับความรักเป็นคนอ่อนโยนเอาใจใส่คนมีพลังงานแห่งความรักที่ลายล้อมคุณไปหมดเลยนะคะถึงแม้ว่าคุณจะ ทำงานหนักอะไรก็ตามแล้วก็อาจจะมีใครบางคนที่เข้ามาคุยกับคุณ คุยกันแต่ว่าไม่ได้เปิดเผย เหมือนคุยฮิวใจกันปรึกษากันค่อยๆปรับจูนค่อยๆทำความรู้จักค่อยๆเรียนรู้กันไป มีความรักเข้ามาแล้วก็เราอาจจะนึกถึงความรักเก่าคนเก่าครอบครัวของเราอยู่ก็เป็นไปได้นะคะ เราอาจจะมีความคิดความเครียดเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะใครที่เข้ามาในช่วงจังหวะนี้เขาอาจจะ มีครอบครัวอะไรอยู่แล้วก็ได้หรือว่าความรักที่เข้ามาหลายๆอย่างมันไม่ชัดเจน อันนี้จำเป็นที่จะต้องระวังจำเป็นที่จะต้องสแกนดูดีๆนะคะเพราะมีบางคนที่ทำตัวเป็นโสดแต่จริงๆแล้ว เขาอาจจะยังไม่ได้เลิกลาอย่างแท้จริงนะกับใครบางคนนะคะหรือบางทีคนเก่าๆของเราเนี่ยกลับเข้ามาเกี่ยวข้องกลับเข้ามาอยากขอโอกาสในความสัมพันธ์แต่กับคนที่เขาเข้าไปยุ่งหรือไปพัวพันนะเขายังไม่เคลียร์ดังนั้นช่วงจังหวะของครึ่งหลังนี้อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ธาตุไฟเนี่ย ฮิวใจตัวเองนะคะหรือว่าปล่อยวางเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะ อ่ะต่อมาเดี๋ยวเรามาดูบทสรุปนะคะความรักธาตุไฟคนโสดจะเป็นเช่นไร ครึ่งหลังกุมภาพันธ์นี้ คนโสดธาตุไฟช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงจังหวะที่คุณรักตัวเองมากๆนะคะแล้วก็คุณสนใจในเรื่องของการทำงานหาเงินมากกว่าให้คุณค่าเกี่ยวกับการทำงานหาเงินมากกว่าแล้วก็ใครบางคนที่จะเข้ามาเปิดประตูหัวใจของคุณนะ คุณจะต้องคัดกรองเขาสุดๆนะคะใครที่เข้ามาจะต้องสมน้ำสมเนื้อกับคุณแล้วก็ต้องไม่เข้ามาทำร้ายคุณคุณถึงจะยอมเปิดประตูหัวใจให้กับเขาได้แล้วก็ช่วงจังหวะนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องยากอยู่เหมือนกันมันเหมือนว่าคนที่เข้ามาก็อาจจะยังไม่คู่ควรยังไม่เหมาะสมแต่คุณเองก็ไม่ได้โฟกัสว่าคุณเป็นผู้ขาดแคลนนะคุณโฟกัสว่าคุณนะดีคุณควรที่จะคัดกรองคนที่คู่ควรและเหมาะสมที่สามารถเดินร่วมกันไปได้ในอนาคตและจะไม่เข้ามาทำร้ายคุณนะคะเขาเรียกว่าโสดแบบมีความสุขโสดแบบมีตัวเลือก โสดแบบรวยๆแบบนี้นะคะธาตุไฟบางคนบอกว่าไม่ฉันไม่ต้องการนะคะมันเหมือนจังหวะค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเรียนรู้แล้วก็เหมือนว่าช่วงจังหวะนี้คนที่เข้ามาเกี่ยวข้องที่เขาพยายามที่จะสอยคุณเนี่ยเขาอาจจะง่วนกับภารกิจของเขาอยู่ก็ได้ ง่วนอยู่กับงานของเขานะคะอืม ทีนี้เรามาดูในส่วนของข้อความความรักนะที่มีให้กับธาตุไฟคนโสดมีอะไรบ้าง เราไม่อยากสูญเสียอิสรภาพที่เรามีอยู่ในตอนนี้ เรายังไม่ได้มองหาความสัมพันธ์ที่จริงจัง กลับมาเป็นเหมือนเดิมจะได้ไหม เราขอโทษที ที่เป็นคนไม่สิเราขอโทษที่เป็นคนในแบบที่เธอต้องการไม่ได้ ต่อมาในส่วนของการ์ดนางฟ้านะคะจะว่ายังไงมีอะไรที่จะบอกหรือแนะนำบ้าง Past Life Relationship คนในอดีตของคุณยังคง ตามมาวนเวียนกับคุณนะคะหรือว่าตัวคุณเองยังนึกถึงเขาอยู่เนี่ยแบกหามกันมาอย่างเงี้ยนะคะหรือบางทีคนที่เป็นอดีตชาติของคุณน่ะ อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณในช่วงจังหวะนี้หรือใครบางคนที่คุณเคยคบแล้วตัดกันไม่ขาดน่ะบางทีมันผูกพันข้ามภพข้ามชาติกันมานะคะหลายๆอย่างก็เลย ยังคาราคาซังแบบนี้ยังตัดใจยังเปิดใจไม่ได้หรืออีกนัยยะหนึ่งนะมันมีแนวโน้มนะสิ่งที่แวบขึ้นมา อาจจะมีคนในอดีตชาติของเราเนี่ย ที่เป็นเหมือนจิตวิญญาณที่เขาห่วงคุณอยู่ไม่อยากให้คุณ มีแฟนใหม่ ที่เขายังคอยปกปักรักษาคุณถ้าไม่ดีจริงนะเขาไม่อนุญาตให้ มาคู่กับคุณแน่นอนนะคะ ขอให้ชาวธาตุไฟมีความสุขสมหวังในความรักเรามาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ